สวัสดีครับพวกเรา MYESCAPE วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปตะลุย Mongolia นะครับดินแดนแห่งนักรบ
อืมไอ้หนุ่มไปด้วยกันไหมค่าโดยสารลุงไม่แพงหรอกนะ
เออไม่ดีกว่าครับคุณลุงเราลองหาแอปเรียกรถนะครับของที่นี่นะครับแต่ว่าไม่มีเลยนะครับเราเลยไปจบกันที่ shuttle bus เข้าไปในเมืองอูลาบาตอร์นะครับผมแนะนำว่าการจะเข้าไปในเมืองเนี่ยเตรียมขนมนมเนยให้พร้อมนะครับเพราะว่าระยะทางเนี่ยใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างทุกคน
อืมอย่ามายุ่ง
ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นตัวเมืองแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเอาของไปเก็บที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วก็ไปหาอะไรกินกันนะครับภายในเมืองอูลาบาตอร์นะครับรถค่อนข้างที่จะติดมากผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเดินเท้านะครับถ้าจุดหมายของคุณเนี่ยอยู่ไม่ไกลมากนะครับและร้านที่เรากำลังจะไปกินกันนะครับก็คือร้านชาบูร้านดังของเมืองเลยนะครับ
ไปเลยไหม
ไป
The Bull
ภายในร้านนะครับเหมือนโต๊ะจีนที่บ้านเราเลยแบบนี้นะครับผมเมนูของเขานะครับมีครบเลยนะครับทั้งคาวทั้งหวานแต่ว่า signature เนี่ยของร้านเลยนะครับของที่นี่ก็คือเนื้อม้านั่นเองนะครับผมแนะนำว่าใครมาแล้วอย่าลืมสั่งนะครับราคาไม่แพงเลยนะครับนี่นะครับหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าบาทได้หมดนี่เลยนะครับทุกคนแต่นี่ก็คือเนื้อม้านะครับอาหารบนโต๊ะทั้งหมดนะครับเฉลี่ยรวมกันแล้วนะอาหารออกมาอยู่ในราคาหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับแต่วันนี้ผมขอไปกินก่อนแล้วกันนะจะได้มีแรงไปเที่ยวต่อในวันพรุ่งนี้ สวัสดีเช้าวันใหม่ที่จัตุรัสซุปบาต้านะครับใจกลางเมืองอูราบาตอร์หนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญนะครับของชาว Mongolia เลยเดินข้ามถนนก็ระวังกันด้วยนะเพราะว่ารถเยอะมากลานกว้างของเขานะครับใช้จัดกิจกรรมต่างๆทางวัฒนธรรมนะครับที่สำคัญสำคัญด้านในนะครับก็จะมีคนใส่ชุดประจำชาตินะฮะเดินกันเต็มเลยนะครับมาถ่ายรูปมาเที่ยวกันนะฮะต่อมานะครับเราก็ไปกันที่วัดกันดันนะครับเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดของชาว Mongolia และมีเสาศักดิ์สิทธิ์อายุเกือบร้อยปีอยู่ที่นี่โดยเสาเนี่ยมีประวัติความเป็นมานะครับก็คือมีคนเนี่ยมาเผาวัดแต่ว่าเสาเนี่ยไม่ไหม้ชาว Mongolia ก็เลยเชื่อว่าเนี่ยเป็นเสาที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะเขาก็จะมาขอพรกันโดยกระซิบผ่านช่องเสาขอเรื่องการงานสุขภาพความรักนะครับผมใครมาที่นี่ก็จะลืมมาขอพรกันด้วยนะหลังจากเที่ยวกันมาพอแล้วนะครับเราก็จะไปยังสถานที่หลักของเรานะครับที่เราจะไปกันในวันนี้นั่นก็คืออุทยานเทเรียวนั่นเองไปกันเลยดีกว่า วิวที่ Mongolia นะครับทั้งสองข้างทางจะเป็นทุ่งหญ้าและภูเขานะครับเรียกได้ว่าสวยมากและหลังจากที่เราเดินทางกันมาหลายชั่วโมงนะครับเราก็ได้มาถึงแล้วนะครับอุทยานเทเรียวนั่นเองพอมาถึงเราก็ต้องเดินเดินเดินนะครับเพราะว่าที่พักของเราอยู่ไกลจากจุดจอดรถด้านบนนะครับกำลังสนุกอยู่เลยนะฮะปาร์ตี้เต้นรำนะครับที่พักของเรานะครับเป็นสไตล์แบบ Mongolia นะครับด้านในจะเป็นไม้นะครับมีห้องน้ำให้นะฮะที่พักหลักพันเนี่ยแต่วิวเนี่ยหลักล้านเลยนะครับทุกคนลองชมภาพที่ผมเก็บมาฝากนะว่ามันหลักล้านจริงไหม สายันสวัสดิ์ครับทุกคนและวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Turtle Rock นะครับจุดเช็คอินที่ตั้งอยู่ใน Terelj National Park นะครับผมโดยสมัยก่อนเนี่ยชาว Mongolia เนี่ยจะเชื่อว่าภายในเนี่ยเป็นที่เก็บสมบัติของกษัตริย์นะครับผมต่อมานะครับเราก็ไปกันที่รูปปั้นแจงกิสข่านอนุสาวรีย์นะครับที่ใหญ่ที่สุดของ Mongolia เลยชาว Mongolia เนี่ยสร้างอนุสาวรีย์เนี่ยขึ้นมาเพื่อแสดงถึงการเชิดชูเกียรติของนักรบแจงกิสข่านผู้ยิ่งใหญ่นะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้เวลาในการเดินทางอีกประมาณสองกิโลนะครับเพื่อไปยังที่พักใหม่ของเรานะครับนี่เลยครับคานจิมนะครับอย่าอ่านออกเสียงผิดนะครับเพราะว่าถ้าอ่านผิดนะอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับและถึงแม้ว่าชื่ออาจจะแปลกนะครับแต่ว่าด้านในนะครับสวยมาก
อ่ะสามสองหนึ่งแชะ
ที่พักของเขานะครับจะติดริมแม่น้ำนะครับน้ำใสสุดๆจุดนี้ก็จะมีคนมาถ่ายรูปกันนะฮะและครั้งนี้นะครับผมก็ได้นำภาพสวยๆนะครับจากที่พักคานจิมนะครับมาฝากทุกคนนะครับรับชมกันได้เลยครับเรามาเริ่มเช้าวันใหม่กันที่ไซซานมิวเซียมนะครับที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเมืองอุลานบาตอร์นะครับด้านในจะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับแสดงความสัมพันธ์ของชาว Mongolia และโซเวียตเขาวาดขึ้นมาเพื่ออุทิศให้ทหารโซเวียตที่พลีชีพในสงครามโลกครั้งที่สองและด้านนอกของไซซานมิวเซียมนะครับทุกคนจะมองเห็นวิวของเมืองอุลานบาตอร์แบบนี้เลยจากนั้นเราก็ออกเดินทางต่อนะครับเพื่อที่จะไปยังหุบเขาออคอนที่ห่างจากตัวเมืองอุลานบาตอร์นะครับสามร้อยยี่สิบกิโลเมตรและนี่ก็คือที่พักของเรานะครับที่อยู่ในหุบเขาออคอนล้อมรอบด้วยทุ่งหญ้าและอยู่ใกล้กับน้ำตกนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเลือกม้ากันเลยครับเพื่อที่จะเดินทางไปยังน้ำตกอูลานสมุทรกาลันที่อยู่ไม่ห่างจากที่พักของเราเท่าไหร่นะครับในการใช้ม้าเดินทางใน Mongolia นะครับบอกเลยว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่มากๆและไกด์ของเราบอกไว้นะครับผมว่าเด็กชาว Mongolia เนี่ยขี่ม้าเป็นตั้งแต่ระดับแบบประถมกันเลยนะครับถ้าเด็ก Mongolia คนไหนเนี่ยขี่ม้าไม่เป็นนะฮะบอกเลยว่าเหมือนอินทรีที่ไม่ติดปีกนะฮะและนี่ก็คือน้ำตกอูลานสมุทรกาลันนะครับพอไปถึงแล้วเราก็ต้องเดินลงไปนะครับทุกคนให้ระวังด้วยนะครับเพราะว่าทางชันมากเขาบอกว่าน้ำตกตอนนี้เป็น ตอนที่น้ำตกแห้งนะครับถ้าเกิดว่าเป็นหน้าที่แบบมีน้ำเนี่ยน้ำจะเยอะกว่านี้ครับน้ำหลากอะไรอย่างเงี้ยวิวน้ำตกที่นี่สวยมากนะครับแล้วก็จะมีคนแวะมาถ่ายรูปกันนะฮะและนี่ก็คือภาพมุมกว้างของน้ำตกที่เราเก็บมาฝากทุกคนนะครับ หลังจากขี่ม้ามาเหนื่อยแล้วผมบอกเลยว่ากิจกรรมที่ผมประทับใจที่สุดก็คือการนั่งรอบกองไฟนะครับแล้วก็นั่งคุยกันนะครับไกด์ของเราบอกว่าชาว Mongolia เนี่ยจะนิยมนั่งคุยกันรอบกองไฟนะครับเพื่อถามสารทุกข์สุขดิบกันหรือแชร์ความคิดเห็นต่างๆนะครับ และวันนี้ที่เรารอคอยก็มาถึงนะครับวันที่เราจะได้นั่งรถรัสเซียเที่ยวบอกเลยว่าโคตรเท่
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดเพลง Mongolia ให้ฟังนะ
ผมสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าในประเทศ Mongolia นะครับไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนทุกที่ทั้งสองข้างทางคือรันเวย์แห่งการถ่ายรูป
มองอะไรไม่เคยเห็นอูฐหรือไง
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เนินทรายเอลเซนนะครับผมที่เป็นพื้นที่ผสมผสานความหลากหลายของธรรมชาติครับทั้งภูเขาผืนป่าและทะเลทรายโดยเราเนี่ยแวะขี่อูฐประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างร้อนนะครับก่อนที่เราจะนั่งรถกันต่อไปยังสถานที่สุดท้ายที่เราจะไปกันนั่นก็คือทะเลสาบโอกิอิเป็นทะเลสาบน้ำจืดนะครับที่อยู่ทางตอนกลางของประเทศ Mongolia โดยที่นี่นะครับผมเจอสัตว์มากกว่าเจอคนอีกนะครับเพราะว่าในประเทศ Mongolia เนี่ยมีประชากรแค่สามล้านคนเท่านั้นเองแต่ว่าใหญ่กว่าประเทศไทยเราถึงสามเท่าสำหรับสายลุยสายท่องเที่ยวคนไหนนะครับที่สนใจดินแดนแห่งธรรมชาติที่เงียบสงบวิถีชีวิตที่เรียบง่ายวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์นะครับผมขอแนะนำให้ที่นี่เป็นหนึ่งในจุดหมายที่ต้องมาเห็นให้ได้สักครั้งก่อนตายนะครับและเราก็ขอจบการเดินทางในประเทศ Mongolia นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าใครอยากให้ไปที่ไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลย